สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ทนายโนบิตะได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจโนบิตะลอเยอร์ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ความคืบหน้ากรณีคดีหมิ่นประมาท จี พี เอส เจ้ากรรม ตอนนี้เบื้องต้นจากคำแนะของผู้เชี่ยวชาญไอทีได้ทำการตรวจสอบเบื้องต้น ผ่านแอปพลิเคชัน My เอ ไอ เอส โดยพนักงานสอบสวนทราบชื่อแล้วว่า ซิมการ์ดเป็นของคุณสุภัตตา และใช้งานมาแล้วหนึ่งปี ดังนั้นทางตำรวจได้สอบถามไปยังหมอป่าและพี่น้ำฟ้า โดยทนายโนบิโทรศัพท์ไปสอบถามว่ารู้จักกับคุณสุภัตตาหรือไม่ และรู้จักเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง สี่ แปด เก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไหม ซึ่งทั้งสองท่านไม่รู้จักบุคคลดังกล่าวแต่อย่างใด ทั้งนี้คุณสุภัตตาก็ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับทนายโนบิ และเบอร์โทรศัพท์ในเครื่อง จี พี เอส ก็ไม่ใช่ของทนายโนบิ อย่างที่มีการพาดพิง หรือพยายามที่จะสื่อถึงว่า จี พี เอส เป็นของทนายโนบิ จากบุคคลที่ไม่หวังดี ที่จ้องจะทำลายเครดิต ดังนั้นแอดมินจึงเรียนมาเพื่อชี้แจงความคืบหน้าเบื้องต้น เนื่องจากทนายโนบิเองก็ถูกพาดพิง หรือเกิดข้อสงสัยจากบุคคลที่ได้รับข่าวสารไป แต่เพียงแง่เดียว หลังจากนี้ หากคู่กรณีของหมอป่าทราบผลยืนยันอย่างเป็นทางการแล้ว และออกมาขอโทษที่เข้าใจผิดในประเด็นดังกล่าว ทางหมอป่ายินดีที่จะให้อภัย และถอนคำร้องทุกข์ให้ โดยจะไม่ติดใจที่จะดำเนินคดีใดๆต่อกันอีก หรือหากคู่กรณีของหมอป่าประสงค์ที่จะต่อสู้คดี ก็เป็นสิทธิที่พึงกระทำได้เชกเช่นกัน ส่วนกรณีการตามหาคุณสุภัตตา ก็คงจะเป็นการออกหมายเรียกเพื่อมาสอบถามต่อไป ตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป จึงเรียนมาเพื่อทราบ แฮชแท็ก แอดมิน แฮชแท็ก กล่อง จี พี เอส เจ้ากรรม ซึ่งทางสื่อ Thairath ทีวีก็ได้มีการเสนอข่าวเกี่ยวกับเรื่อง จี พี เอส ที่บอกแล้วว่า ทราบแล้วว่าเป็นใคร โดยผู้สื่อข่าวได้มีการเสนอว่า วันนี้ที่สภ.กกตูมก็ได้มีคดีหนึ่งที่หมอปลา มือปราบสัมภเวสีได้มีการไปแจ้งความเอาไว้ โดยได้ไปแจ้งความหมิ่นประมาทกับลุงพลเอาไว้ ตอนที่ลุงพลบอกว่า เอ๊ะ ใครเอาเครื่องดักฟังมาใส่ไว้ในรถกระบะของผม และวันนี้นั้นทางทนายโนบีก็ได้ไปพบตำรวจ เพราะตำรวจนั้นจะมีการแจ้งความคืบหน้า เจ้าของซิมในเครื่องดักฟังที่ลุงพลบอกว่าอยากจะรู้เหลือเกินว่าเป็นของใคร และมาดักฟังผม และตอนนั้นก็เหมือนกับว่าจะมีการพาดพิงไปถึง คนที่ต้องสงสัยอย่างนั้นอย่างนี้ หมอปลาก็เลยบอกว่าเพื่อความสบายใจ ดังนั้นแจ้งความให้ตำรวจได้มีการตรวจสอบก็แล้วกัน เดี๋ยวจะมีคนมาสงสัยผม ตำรวจบอกว่าตอนนี้ได้มีการตรวจสอบ ไปยังซิม รู้ว่าเจ้าของซิมนั้น อยู่ที่โทรศัพท์อีกค่ายหนึ่ง และรู้ชื่อเจ้าของซิมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทนายโนบีบอกว่ารู้ชื่อเจ้าของซิมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้ต้องรอเอกสารยืนยันจากค่ายมือถือ มีการจดทะเบียนในชื่อของคุณสุภัตตา นามสกุลขอสงวนไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าคุณสุภัตตาได้ฟังอยู่ ก็อยากจะให้ออกมาชี้แจงสักนิดหนึ่งว่า เบอร์โทรศัพท์ดังกล่าว คุณเองเป็นคนที่จดทะเบียนไหม มีคนว่าจ้างให้คุณมาจดทะเบียนไหม แล้วอุปกรณ์ดังกล่าวมันขึ้นมาอยู่บนรถได้ยังไง มันถึงมีกรณีที่มีการพาดพิงกันไป พาดพิงกันมา ทางสภ.กกตูมก็บอกว่า เดี๋ยวจะมีการเรียกเจ้าของซิมมาสอบสวนเพิ่มเติม ว่าเป็นเจ้าของซิมจริงหรือเปล่า ส่วนหมอปลาก็ได้บอกว่า ในคดีของเครื่องดักฟังนั้น มันทำให้ความสัมพันธ์ ระหว่างหมอปลากับลุงพลป้าแตน มันก็จะไม่มีทางที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม หมอปลาได้บอกไว้ ถึงแม้ว่าจะมีการมาขอโทษอะไรก็ตาม หมอปลาบอกว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้ว
ก็กล่องดำมันก็คือตัวเดียวกันที่ที่มันมีซิมการ์ดตัวนี้ที่เขาอ้างว่าเป็นเครื่องดักฟังไง เราก็อยากรู้มากผมอยากรู้มากเลยเพราะนิสัยผมไม่ได้ขนาดต้องไปดักฟัง อยู่แล้วไม่รู้จะดักฟังไปเพื่ออะไรกล่าวอ้างว่าผมเอาเครื่องดักฟังไปวางเนี่ยผมว่ามันทุเรศนะระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเราก็เห็นพฤติกรรมเขาต่างๆเขาไม่เคยยอมรับผิดอะไรแม้แต่อย่างเดียวแม้กระทั่งการทำร้ายนักของนักข่าวเขาก็ยัง เฉยๆว่าไม่ได้เป็นการทำร้ายผมคิดว่า มันยากที่บุคคลคนนั้นเขาจะมาขอโทษ นะแต่ผมก็อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ย เอ่อเร็วๆเลยมาเปิดเผยเลยว่าไอ้เครื่องดักฟังเนี่ยมันเป็นของใคร นะไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันเงียบแบบนี้นะผมก็ยังภาวนานะว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ออกมาชี้แจงเลยเครื่องดักฟังแท้จริงมันคือของใครครับ
เรามาต่อกันที่ทางด้านของชาวโซเชียลกันต่อนะคะ ก็ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า เรื่องสัพเพเหระที่เกี่ยวเนื่องครบรอบหนึ่งปี การเกิดยูทูบเบอร์ในเมืองทิพย์ เรื่องช่อง YouTube ที่บอกว่า มีการยิงช่องตอนไลฟ์สด ต้องแก้ด้วยกดไลค์กดแชร์ เป็นการหลอกกันให้กดไลค์กดแชร์ เจ้าของช่องมีรายได้ ในแพลตฟอร์ม YouTube จะไม่มีอะไรยิงได้ ช่วงไลฟ์สด ซึ่ง YouTube จะเจอปัญหาเดียวก็คือ การแฮ็ก account เพื่อเข้าช่อง ไปเปลี่ยนธุรกรรมเรื่องรายได้กับช่อง YouTube แต่ส่วนมากแล้วจะแฮ็ก account เฉพาะช่องที่มีรายได้ หลายๆล้าน หลักหมื่นหลักแสน ไม่ทำหรอก ที่เมืองทิพย์ ช่อง YouTube จะอ้างประจำ ช่างช่องโดนยิง ช่วยกดแชร์กดไลค์ ตอนไลฟ์สด หลอกกันประจำ ที่เมืองทิพย์ ทำไมมีช่อง YouTube เชียร์อวยเจ้าเมือง จะมีแทบตลอดเวลา ไม่ว่าช่องที่อยู่ในเมืองทิพย์เอง หรือช่อง YouTube ที่เชียร์เจ้าเมืองที่อยู่รอบนอก เพราะจะมีคนพร้อมจ่ายในแต่ละวัน ใครเชียร์เจ้าเมืองถูกใจ ปกป้องได้ถูกใจ ก็จะมีรายได้ ส่วนมากช่อง YouTube ผู้ชาย ที่เมืองทิพย์การขายสินค้าในเมืองทิพย์ ส่วนมากก็จะซื้อขายด้วยลูกค้าทิพทิพย์ เหมาบ้าง ซื้อให้เจ้าเมืองดูดีบ้าง สร้างภาพเจ้าเมืองของฉัน perfect ที่เมืองทิพย์ก็เลยมีคนเอาใจเจ้าเมือง ยกย่อง เชิดชู ปกป้อง เพราะนำมาซึ่งรายได้ แล้วแต่ความพอใจของคนจ่าย มีทุกวัน อย่าไปสงสัยเลยว่า ทำไมผมมีคนเชียร์ ปกป้อง เชิดชูเจ้าเมือง ที่เมืองทิพย์การใส่บาตรออนไลน์ เป็นการทำรายได้แบบใหม่ ของเมืองทิพย์ ที่เมืองทิพย์ เจ้าเมืองก็ต้องทำตัวเป็นสายบุญ เพราะคนจ่ายชอบทำบุญโน่นนี่ ทุกอย่างที่เป็นสายบุญ เจ้าเมืองเลยมีคอนเทนต์ทำบุญโน่นนี่เป็นประจำ